ไม่ได้กังวลอะไรนะครับ ก็ เม รู้สึกว่า ไฟต์นี้เป็นแบบไฟต์ที่สำคัญที่สุดในชีวิตผมครับผมมันสำคัญมากแล้วก็ ผมก็คือว่าผมไม่มีอะไรจะเสียนะครับ นอกจากมีแต่ได้กับได้นะครับ แพ้มาก็ไม่ได้เสียหายอะไร ถ้าชนะมาผมแบบสุดยอดมากเลย
ซุปเปอร์เล็กเจอกับนาบิลครับมวยไทยรุ่นฟลายเวทศึก ONE ลุมพินี 22 วันที่ 23 มิถุนายน 2566 สนามมวยเวทีลุมพินีครับประกบมาแล้วนะครับนักชกเอวชลูดตูดปอดยอดขุนพลครับขุนเข่าหอไอเฟลนาบิลเวนัมมวยไทยนะครับเจ้าของส่วนสูง 193 เซนติเมตรครับเจอกับทางซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9ซุปเปอร์เล็กนี่ส่วนสูงอยู่ราวๆ 170 เซนติเมตรนะครับก็ถือว่าส่วนสูงห่างกันพอสมควรเลยตอนแรกก็บอกว่าอุ๊ยประกบคู่หาคู่ยากเหลือเกินนะครับจะเอานาบิลเจอกับใครดีที่มันประสบการณ์พอๆกันแล้วก็รูปร่างพอๆกันมีแว็บหนึ่งนะครับประกบใส่พันพยัคฆ์ซึ่งตอนนั้นก็ต้องบอกว่าร้างคู่ไปนะครับมีอันที่จะต้องแยกย้ายกันไปแต่ตอนนี้ครับประกบใหม่ครับเจอกับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9ครับโอ้โหถือว่าได้คิวแล้วครับนาบิลเองก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับกับทางพี่สินสมุทรที่ทำคลิปกันลงใน TikTok นาบิลบอกว่าโอ้ยไฟนี้ไม่มีเสียหายอะไรแพ้ก็แล้วไปถ้าชนะนี่โคตรดีเลยนะครับแฟนมวยมองอย่างนั้นหรือเปล่าครับผมว่าเชื่อว่าหลายคนก็คงมองนาบิลไม่แพ้โดยซ้ำหลายคนนะแต่ว่าบางคนเนี่ยบอกว่าอุ้ยคู่นี้ถูกคู่เลยนะครับถ้านาบิลเข้าไม่ติดแล้วก็เกาะไม่ติดแล้วก็ซูเปอร์เล็กอาจจะเตะร่อนเลยได้หรือไม่นะครับนาบิลนะครับจะเข้าไปขย่มแทงหัวได้ไหมนะครับหรือว่าจะแทงอกได้ไหมตรงนี้ก็ต้องรอดูครับแต่ว่าพลังหมัดพลังแข้งของซูเปอร์เล็กจะสกัดดาวรุ่งอย่างนาบิลได้หรือไม่ 23 มิถุนายนนี้มีคำตอบนะครับก็ FC แฟนมวยครับรักใครชอบใครเชียร์ใครครับคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับมวยไทยรุ่นฟลายเวทซุปเปอร์เล็กนะครับจอมเตะหรือนาบิลจอมเสียบหัวนะครับนาบิลกับซุปเปอร์เล็กเนาะย้ำอีกทีส่วนสูงนะอยู่ที่ นาบิลอ่ะ193ซุปเปอร์เล็ก170นะครับนี่ตามฐานข้อมูลของ ONE Championship ที่นำมาฝากกันครับก็หลายท่านโอ้โหเสียวอ่ะอยากจะดูเร็วๆเหลือเกินนะครับผมเชื่อเหลือเกินครับว่าก็คงมีคนเอียงๆไปทางนาบิลบ้างแหละหรือว่าสายแข็งนะครับเขาก็ต้องเตรียมตัวอยู่มวยต่อนะครับอยู่ซุปเปอร์เล็กอยู่แล้วนะครับความเก่าความเก่าความเดิมอยู่ที่ซุปเปอร์เล็กสายสดสายใหม่นะครับได้ลุ้นได้เสียวได้เฮนาบิลลุ้นนับน็อกเลยครับมวยคู่นี้